เดี๋ยวก็ทุกคน มาฮอดบ้านเลยมื้อเนี้ย เมื่อวานนี้ยายเจิม
Misen. Ja, misen, ja. Misen. Misen.
เมียว ไปแล้ว
Akta för en sån thailändska.
รออยู่ ฮัลโหลกวาง มาใกล้ๆ แหน่มา พุ้นแล่นเข้าป่าแล้วค่ะทุกคน ยายเจิมเห็นกวางค่ะ เห็นแต่ดากขาวแว่นๆ พุ้นน่ะ พุ้นเด้ จอดเบิ่งพุ้นเด้ล่ะ ตัวเดียวบ่ ยายเจิมเปิดหน้าต่างค่ะ เห็นกวาง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม เสียงนกก็ยังสนั่นหวั่นไหวอยู่ค่ะ ตื่นเช้ามามื้อนี้ค่ะ ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ บึ้มๆ เลย คาดว่าสิตกเบิดมื้อพุ้นแน่มื้อนี้เพิ่นว่า มาเบิ่งบรรยากาศฝนตกค่ะทุกคน เสียงนกก็สิบ่ได้ยินแล้ว เข้ารังหม่องใดบุติเนาะ นกเนาะ ฝนตกค่ะ คนเห็นนกบ่ นกตัวเดียวเมื่อวานนี้ที่ยายเจิมถ่ายเห็นไหม พู้นน่ะ ยายเจิมก็เดี๋ยวคลิปลงไปนำกันเลยล่ะค่ะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกไปได้ค่ะ เบิ่งแปลงผักยายเจิม งามบ่ค่ะ แล้วก็เกิดเขียวให้ทุกคนเบิ่ง ตอนนี้ก็เบิ่งอันต้นไม้หญ้าไปก่อนค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้ดูนะคะ เบิ่งดอกเชอรี่ ดอกเชอรี่ก็บานเต็มต้นแล้วค่ะ ผักก็เลยบ่ต้องรดน้ำดีค่ะฝนตกใส่ มื้อนี้ยายเจิมสิมาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆค่ะ สูตรยายเจิมเองล่ะค่ะ จะเฮ็ดดันลาบปลาแซลมอนค่ะ อันนี้ก็ยายเจิมก็จะคั่วมีตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด กระเทียม ข่า พริก1เม็ด แล้วก็หอมแดงค่ะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ สูตรของยายเจิมคั่วแล้วก็จะเอาลาบลงไปในกระทะเลยค่ะ ก็จะมีข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผักชีกับต้นหอมบ่แม่นผักชีหรอกค่ะผักชีฝรั่งกับต้นหอมไปเก็บ มาจากสวนข้างนอกนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็ปลาแซลมอนยายเจิมก็บี้ๆแล้วเพราะว่าปลาแซลมอนแช่แข็งแล้วก็มะนาวค่ะ นี่ล่ะค่ะแค่นี้แหละ นี่ปลาแซลมอนค่ะ ก็ใส่ลงไปกับเครื่องอันที่ว่า ไอ้คั่วให้มันหอมๆแล้วก็เอาปลาแซลมอนใส่ลงไป แล้วก็น้ำนี่เหยาะหน่อยหนึ่ง ปลาแซลมอนสุกเร็ว ก็มาปรุงเครื่องเลยค่ะ ลาบปลาแซลมอนก็แล้วแล้วค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ลาบใส่กระทะจั่งซี้เลยค่ะ ไปจัดจานก่อนค่ะ จัดจานได้เรียบร้อย น่าทานไหมคะ ข้าวก็หุงใหม่ๆ ร้อนๆ อายทวนๆเลยค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันเลยค่ะ ก่อนจะกินข้าวพาทุกคนเบิ่งดอกดาวเรืองบานในบ้านก่อนค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อแล้วค่ะ อยู่แต่ในบ้านนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะ มากินลาบปลาแซลมอนกับยายเจิม นี่ก็ผักมาเป็นสวนเลยค่ะ ไปเก็บอยู่ข้างนอกนั่นล่ะค่ะ นี่ใบกระเทียมค่ะทุกคน เนี่ยกระเทียมเนี่ย เห็นบ่ต้นแบบเนี้ยยายเจิมตัดมาโลดล่ะ เทียมยายเจิมปลูกไว้นั่นล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมป่าแบบนี้ อันนี้จะเป็นกระเทียมยายเจิมปลูกไว้ ยายเจิมปลูกหลายอยู่นะคะ นี่กระเทียมป่าบ้านยายเจิมเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ เดี๋ยวยายเจิมจะไปถ่ายให้เบิ่ง กระเทียมป่ายายเจิมบ่คือเขาเด้ กินเหมือนกระเทียมเลยล่ะค่ะ กระเทียมป่าบ้านยายเจิ้มใบไม่ใหญ่คือ ทั้งบ้านเขาเป็นคือกระเทียมเลยค่ะอยู่เนี่ยมีแค่แบบนี้ค่ะ เจิมย่างไปปิดประตูค่ะทุกคน พระเอกเพิ่นเฮ็ดเสียงไอ้ ดังข้างนอกค่ะ ใส่พริก1 เม็ดเริ่มเผ็ดแล้วค่ะ อันนี้แตงค่ะแตงกวา อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วก็มาคุยกันคือเก่า ฝนตกมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาก็ถ่ายไอ้คลิปตอนฝนตกให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ ไอ้คลิปยายเจิมคลิปนี้ก็สิเอา รวมลงไปนำเด้อค่ะเพราะว่าไอ้ถ่ายไว้น้องแมวเพิ่นมาอยู่ข้างบ้านก็ได้ถ่ายน้องแมวไว้ทุกคนเบิ่งแล้วก็กวางแล้วก็นกนำค่ะ ยายเจิมถ่ายไว้ทุกคนเบิ่ง ก็จะเอาลงไปในคลิปเดียวเลยนะคะ ก็บ่มีหยังเว้าหลายดอกค่ะก็อวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ยายเจิมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วรับฟังนะคะ ยายเจิมกับคนบ้านๆอยู่แต่ในป่านี่แหละค่ะ วิวป่าๆให้ทุกคนเบิ่งเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.